สวัสดีครับพบกันที่เจ๊เพ็ญรถบ้านของศูนย์รวมรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในบ้านโป่งราชบุรีนะครับผมวันนี้เราจะมาดู ISUZU Space Cab บอกเลยว่าคันนี้เดือดแน่นอนดุดุแน่นอนบอกเลยว่าคันนี้เครื่อง 1.9 ผมตัว Speed บอกเลยเอามาแค่แบงค์แดงใบเดียวกลับบ้านมีทอนครับผมมาผมปี 2016 ครับผมไมล์วิ่ง 60,000 โล บ้าไปแล้ว ไมล์วิ่งแค่ 60,000 โลตัว X Series นะครับคันนี้ชุดแต่งรอบคันบอกเลยว่าสวยแน่นอนเรามาดูในส่วนของทางด้านหน้ากันก่อนเลยแต่ว่าสีขาวได้ไปถูกใจแน่นอนครับผมกระจังหน้าครับผมสีออกสีเทาดำตัดกับสีขาวโคตรสวยข้างหน้าสวยขนาดนี้แล้วเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า ทางด้านข้างนะผมจะเห็นสัญลักษณ์ของ Space Cab สีแดงบอกเลยว่าเด่นมาก ตัดกับสีขาวคือสวยมาก นี่เลยมีสเกิร์ตนะผมข้างๆ บอกเลยว่าสวยจัดนี่ Pro Speed นะครับ Pro Speed High Speed Hotting Solution นะครับผมบอกเลยว่าสวยมากแต่งได้สวยมากคันนี้บอกเลยว่าเนียบมากสีขาวได้ไปแม็กคันนี้ขอบ 18 นะครับผมแม็กขอบ 18 บอกเลยว่าทางร้านเราลงแม็กให้ใหม่แม็กใหม่นะผมแม็กใหม่ยางใหม่เรียบร้อยนะผมคันนี้พร้อมใช้งานพร้อมเอาไปซิ่งแน่นอนบอกเลยคันนี้ มา เรามาดูในส่วนของทางด้านหลังกันบ้างดีกว่า ทางด้านหลังนะครับผมบอกเลยว่าเนียบมากข้างหลังนี่สวย ข้างหน้านี่สวยแล้วข้างหลังนี่สวยมากกว่าอีกบอกเลยถูกใจไว้โจแน่นอน มาครับเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่า บอกเลยว่าลูกค้าจะเห็นสิ่งแรกก็คือกระจกไฟฟ้าปรับอัตโนมัตินะครับผมตูนี่คือเป็นเอกลักษณ์ของ X Series มากๆ บอกเลยว่าเบาะคันนี้สวยกว่าอีก นี่ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของ X Series นะผมเบาะสีดำตัดด้วยสีแดง คันนี้ไมล์วิ่งแค่ 60,000 โล พูดไม่ผิดครับ ปี 16 วิ่งแค่ 60,000 โลเท่านั้นครับใครได้ไปเอาไปซิ่งต่อได้เลยนะครับผมมีบูทแต่งให้เรียบร้อยนะครับผมคันนี้เกียร์ธรรมดานะผมเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะนะครับผมบอกเลยว่าขับสนุกมาก ส่วนของฟังก์ชันกันบ้างดีกว่า คันนี้รองรับ USB AUX MP3 WMA Bluetooth แล้วก็ CD นะครับโอ้เยอะมากฟังก์ชันนี้จัดหนักมากคุ้มราคามากๆ ที่เก็บของโคตรเยอะข้างหน้าคนขับทางด้านซ้ายนะครับผม และที่เก็บแว่นอีก 1 จุดนะครับผมคันนี้ ทางด้านคอนโซลหน้าตัดด้วยสีแดงสวยมาก ตัดด้วยสีแดงสวยมากครับผมดังรอยตะเข็บตรงเกียร์ยังตัดด้วยด้ายสีแดงเลยครับผมคือแบบโคตรจะสวยเลยครับผมคันนี้มาดีกว่าเรามาดูส่วนของตะเข็บแต่ว่าไม่มีรอยขรุขระหรือว่ารอยเปลี่ยนมาแน่นอนบอกเลยว่านี่ครับผมจากศูนย์จากโรงงานเลยครับผมรอยจากเดิมเดิมเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมมาดูในส่วนของน็อตยึดตัวบอดี้รถกับตัวของประตูรถกันบ้างดีกว่าบอกเลยว่าน็อตไม่มีการขยับนะผมตัวห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าห้องเครื่อง 1.9 Blue Power ตัวนี้เป็นยังไงบ้างผมรถปี 2016 ห้องเครื่องจะเป็นอย่างไรนะครับผมคันนี้ มากบอกเลยว่าคันนี้สวยมาก แต่งมาได้จัดเต็มมากสำหรับคนขวัญใจคนชอบแบบแต่งของเดิมเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับผมอันนี้เปลี่ยนเป็นท่อสแตนเลสบอกเลยว่าถึกทนพักน้ำเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมบอกเลยว่าสวยมากสีทองตัดกับสีเทานี้ลงขาทองแดงครับผมมีขาทองแดงบอกเลยว่าเหยียบนี่คือ โคตรมันบอกรถไม่เคยมีประสบอุบัติเหตุมาแน่นอนครับผมไม่เคยมีการชนมาแน่นอนครับผมดูจากเพจได้เลยว่าเพจเดิมแค่ไหนเพจเดิมเนียบๆมากดูในส่วนของตะเข็บของฝากระโปรงรถกันบ้างดีกว่าบอกเลยว่ามีความเนียบมากจากศูนย์จากโรงงานแน่นอนครับผมรับประกัน 100% เลยคันนี้บอกเลยว่ารับประกัน 100% เครื่องแน่นมากเราอยากจะทดสอบในการสตาร์ทให้ดูจริงๆเลย ว่าเครื่องเป็นยังไงบอกเลยว่ากระหึ่มมากครับผมคันนี้กระหึ่มมาก คันนี้กระหึ่มมากบอกเลยว่าสวยมากคันนี้ได้ไปนี่ถูกใจแน่นอนถูกใจแน่นอนสีขาวได้ไปเครื่องแต่งไปถูกใจแน่นอนครับผมโหลดเตี้ยอีกต่างหากถูกใจแน่นอนมีแม็กเปลี่ยนใหม่อีกถูกใจอีกแน่นอนครับผมคันนี้บอกเลยว่าแบงค์แดงมีทอนครับผมเอามาแค่แบงค์แดงทางร้านเรามีทอนกลับบ้านครับผมบอกเลยว่าแบงค์แดงมีทอนคันนี้ถูกใจคนหลายๆคนแน่นอนครับผม ปีดตัวนี้นะครับสีขาวได้ไปปี 16 ไมล์วิ่งแค่ 60,000 โลเองเท่านั้นไมล์วิ่งแค่ 60,000 โลเองเท่านั้นบอกเลยว่ารีบจับจองกันได้แล้วทีนี้ราคาอยู่แค่ 559,000 บาทเราไม่ขายครับผมเราขาย 529,000 บาท 529,000 บาท ไม่ขายครับผมขาย 519,000 บาทบอกเลยว่าผ่อนแค่ 9,900 ผ่อนแค่ 9,900 ทางร้านเราจัดได้เต็มแบงค์แดงมีทอนบอกเลยแบงค์แดงเรามีทอนหยิบมาแค่แบงค์แดงที่บ้านเตรียมแค่บัตรประชาชนมาเรามีทอนให้ครับผมบอกเลยคันนี้สวยสดงดงามมากถ้าสนใจติดต่อมาที่เพจเจ๊เพ็ญรถบ้านนั้นได้เลยนะผม inbox มาก่อนเลยครับผมคันนี้ไปไวแน่นอนคันนี้ไปไวแน่นอนคนหากันให้ควักตัว X Series ตัวเตี้ย Space Cab เครื่อง 1.9 ตัว Speed บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนครับผมคันนี้ได้ไปสมราคาแน่นอนครับผมเอาไปแต่งเพิ่มได้อีกแน่นอนครับผมบอกเลยว่าแต่งมาให้แล้วแต่งเพิ่มได้อีกครับผมคันนี้วิ่งแค่ 60,000 โลเท่านั้นครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ